ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา บทวิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุด 1. บริบทของข้อพิพาท ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาเกี่ยวกับเส้นเขตแดน เป็นประเด็นที่ฝังรากลึกในประวัติศาสตร์ของทั้งสองประเทศ ปัญหานี้เริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยอาณานิคม เมื่อฝรั่งเศสเข้ามาปกครองกัมพูชาและวาดแผนที่แบ่งเขตแดนใหม่ โดยไม่คำนึงถึงข้อตกลงดั้งเดิมระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งนำไปสู่การตีความที่แตกต่างกันเกี่ยวกับอาณาเขตของทั้งสองฝ่าย หนึ่งในกรณีข้อพิพาทที่สำคัญที่สุดคือเรื่องปราสาทพระวิหาร ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งอันยาวนาน ในปีพุทธศักราช 2505 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ ตัดสินให้กัมพูชามีอำนาจอธิปไตยเหนือปราสาทพระวิหาร แต่ไม่ได้กำหนดแนวเขตแดนโดยละเอียด ส่งผลให้ไทยยังคงอ้างสิทธิเหนือพื้นที่โดยรอบปราสาท ซึ่งทำให้เกิดความตึงเครียดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน นอกเหนือจากปราสาทพระวิหารแล้ว ยังมีข้อพิพาทเกี่ยวกับเส้นเขตแดนในบริเวณอื่น เช่นบริเวณเขาพระวิหารและพื้นที่ป่าที่อยู่ติดชายแดน ซึ่งยังไม่ได้มีการปักปันเขตแดนอย่างเป็นทางการ ปัญหาเหล่านี้ส่งผลให้ทั้งสองประเทศต้องมีการลาดตระเวนทางทหารอย่างเข้มงวดในพื้นที่ดังกล่าว และในบางครั้งนำไปสู่การปะทะกันระหว่างกองกำลังทั้งสองฝ่าย สถานการณ์ล่าสุดแสดงให้เห็นถึงการเผชิญหน้าทางทหารที่ทวีความรุนแรงขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีรายงานว่ากัมพูชาได้มีการเสริมกำลังทหารและสร้างฐานที่มั่นในบริเวณที่ไทยมองว่าเป็นเขตอธิปไตยของตน ขณะที่ฝ่ายไทยเองก็มีการเสริมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อตอบโต้การเคลื่อนไหวของกัมพูชา ความตึงเครียดเหล่านี้นำไปสู่การเผชิญหน้าทางการทูตและการหารือระดับสูงหลายครั้ง แต่ยังไม่มีแนวทางแก้ไขที่ชัดเจน ปัจจัยที่ทำให้ข้อพิพาทนี้ซับซ้อนขึ้นคือการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ ในช่วงที่มีรัฐบาลที่แข็งแกร่ง ฝ่ายบริหารอาจเลือกใช้แนวทางที่ประนีประนอมเพื่อลดความขัดแย้ง แต่เมื่อรัฐบาลอ่อนแอหรือกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากกลุ่มชาตินิยม ปัญหาชายแดนก็มักถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเรียกคะแนนเสียงจากประชาชน ซึ่งส่งผลให้ความขัดแย้งถูกกระตุ้นให้รุนแรงขึ้น นอกจากนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาได้รับอิทธิพลจากปัจจัยภายนอก เช่นบทบาทของมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีผลต่อยุทธศาสตร์ทางทหารของทั้งสองประเทศ กัมพูชาได้รับการสนับสนุนทางทหารจากจีนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ไทยมีความสัมพันธ์ทางการทหารที่แน่นแฟ้นกับสหรัฐ และพันธมิตรตะวันตก ความสัมพันธ์เหล่านี้ส่งผลต่อสมดุลของอำนาจในภูมิภาค และอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ความขัดแย้งทวีความซับซ้อนมากขึ้น 2. สถานการณ์ล่าสุด ขยายความเพิ่มเติม ความเคลื่อนไหวทางทหารและเหตุการณ์สำคัญ ตามรายงานจากหน่วยลาดตระเวนชายแดนของไทย พบว่ามีการเผชิญหน้ากันระหว่างทหารไทย และกัมพูชาเพิ่มมากขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา จุดเผชิญหน้าส่วนใหญ่เกิดขึ้นบริเวณแนวชายแดนที่ยังไม่มีการกำหนดเขตแดนชัดเจน โดยเฉพาะพื้นที่ใกล้กับจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทมาอย่างยาวนาน แหล่งข่าวทางทหารระบุว่ากองทัพกัมพูชาได้ดำเนินการสร้างป้อมปราการถาวรและแนวรั้วลวดหนามลึกเข้ามาในเขตแดนของไทยประมาณ 500-800 เมตร ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงชายแดนไทยกัมพูชา ทำให้ฝ่ายไทยต้องส่งหนังสือประท้วงผ่านช่องทางการทูต แต่ยังไม่ได้รับการตอบสนองจากฝ่ายกัมพูชา นอกจากนี้มีรายงานว่ากองกำลังติดอาวุธกัมพูชาบางกลุ่มได้เข้ามาประจำการในพื้นที่โดยไม่มีเครื่องหมายแสดงสังกัดที่ชัดเจน ทำให้เกิดความกังวลว่าอาจมีการใช้กลุ่มติดอาวุธที่ไม่ใช่กองทัพปกติในการปฏิบัติการตามแนวชายแดน การตอบโต้ของฝ่ายไทย ฝ่ายไทยได้มีการเสริมกำลังทหารเพิ่มเติมไปยังพื้นที่ชายแดนที่มีความขัดแย้ง โดยมีการเคลื่อนย้ายหน่วยรบพิเศษ รวมถึงหน่วยปืนใหญ่ระยะไกลเข้าไปยังฐานที่มั่น เพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจบานปลาย มีการติดตั้งระบบตรวจการอัตโนมัติ และเรดาร์เฝ้าระวัง เพื่อป้องกันการรุกล้ำเข้ามาเพิ่มเติมของกองกำลังต่างชาติ นอกจากนี้กองทัพไทยยังได้มีการฝึกซ้อม ร่วมระหว่างกองพลทหารราบที่ 2 กับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เพื่อเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ในขณะเดียวกัน ฝ่ายรัฐบาลไทยยังคงใช้ช่องทางการทูตเพื่อกดดันให้กัมพูชาถอนกำลังออกจากพื้นที่พิพาท แต่ยังไม่มีท่าทีว่ากัมพูชาจะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องดังกล่าว เหตุการณ์เผาศูนย์ประสานงานสามเหลี่ยมมรกต หนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความตึงเครียดมากที่สุดคือ การเผาทำลายศูนย์ประสานงานสามเหลี่ยมมรกต ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา ศูนย์แห่งนี้มีบทบาทสำคัญในการประสานงานด้านความมั่นคง และกิจกรรมทางการค้า โดยทำหน้าที่เป็นจุดตรวจตราและแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านความมั่นคงระหว่างทั้งสองประเทศ เมื่อไม่นานมานี้มีรายงานว่าอาคารหลักของศูนย์ดังกล่าวถูกเพลิงไหม้เสียหายอย่างหนัก โดยเจ้าหน้าที่ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ทันเวลา แม้ว่ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นฝีมือของฝ่ายใด แต่มีข้อสันนิษฐานว่านี่อาจเป็นการกระทำของกองกำลังติดอาวุธที่พยายามสร้างความตึงเครียดเพิ่มเติมในพื้นที่ หรืออาจเป็นการก่อวินาศกรรมจากกลุ่มที่มีผลประโยชน์ในข้อพิพาทชายแดน ทั้งนี้หน่วยข่าวกรองไทยกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวน เพื่อหาตัวผู้กระทำผิด ผลกระทบและความกังวลในระดับนานาชาติ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้หลายประเทศเริ่มจับตามองสถานการณ์ระหว่างไทยและกัมพูชา โดยเฉพาะกลุ่มประเทศอาเซียนที่แสดงความกังวลว่า ความขัดแย้งอาจบานปลายจนกลายเป็นการเผชิญหน้าทางทหารเต็มรูปแบบ มีการเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศใช้ช่องทางทางการทูตในการแก้ไขปัญหา และหลีกเลี่ยงการใช้กำลังทางทหาร เพราะอาจส่งผลเสียต่อเสถียรภาพของภูมิภาคโดยรวม การเสริมกำลังและยุทโธปกรณ์ กองทัพไทยมีการพัฒนาและปรับปรุงศักยภาพทางทหารอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย และสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปืนใหญ่อัตราจรและระบบยิงระยะไกล ไทยได้มีการติดตั้งปืนใหญ่อัตราจรประเภทต่างๆ เช่นซีซ่า 155 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นระบบที่สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว และมีความแม่นยำสูงในการโจมตีระยะไกล ระบบปืนใหญ่นี้ช่วยให้กองทัพไทยสามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากระยะไกล โดยไม่ต้องเสี่ยงเคลื่อนกำลังพลเข้าใกล้พื้นที่ปะทะ ระบบเรดาร์ค้นหาที่ตั้งเป้าหมาย กองทัพไทยมีการใช้เรดาร์ตรวจจับเป้าหมายที่ทันสมัย เช่น อาร์เธอร์ และ AN/TPQ-53 ซึ่งสามารถระบุพิกัดของเป้าหมายได้อย่างแม่นยำภายในเวลาอันสั้น ทำให้สามารถตอบโต้การยิงปืนใหญ่ หรือจรวดของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างรวดเร็ว การสนับสนุนจากประเทศพันธมิตร ไทยได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์จากประเทศพันธมิตร เช่น สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส และเยอรมนี ซึ่งส่งผลให้กองทัพไทยมีเทคโนโลยีอาวุธที่ทันสมัย และสามารถแข่งขันกับกองทัพประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ กองทัพไทยมีการเสริมกำลังด้านการป้องกันภัยทางอากาศ ด้วยระบบต่อต้านอากาศยานเช่น สไปเดอร์จากอิสราเอล และนาแซมจากนอร์เวย์ ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามจากอากาศยานของฝ่ายตรงข้าม ยานเกราะและกำลังพล ไทยมีการจัดซื้อ และพัฒนายานเกราะล้อยางสไปเกอร์และรถถังหลัก VTC จากจีน เพื่อเสริมกำลังหน่วยรบภาคพื้นดิน ทำให้สามารถปฏิบัติการในภูมิประเทศที่แตกต่างกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฝ่ายกัมพูชา กองทัพกัมพูชาแม้ว่าจะมีขนาดเล็กกว่ากองทัพไทย แต่ได้มีการปรับปรุงขีดความสามารถทางทหารอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการได้รับการสนับสนุนทางทหารจากจีน ซึ่งช่วยเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติการทางทหารให้แข็งแกร่งขึ้น การสนับสนุนจากจีน กัมพูชาได้รับการสนับสนุนจากจีนในด้านอาวุธและยุทโธปกรณ์ โดยจีนได้ส่งมอบยุทโธปกรณ์ที่สำคัญ เช่นรถถังหลัก MBT 2000 และรถเกราะล้อยาง ZBL 09 ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองกำลังภาคพื้นดิน ระบบปืนใหญ่อัตราจร SH-1 กัมพูชาได้จัดซื้อระบบปืนใหญ่อัตราจร SH-1 ขนาด 155 มิลลิเมตร ซึ่งมีความสามารถในการยิงระยะไกล และมีประสิทธิภาพสูงใกล้เคียงกับระบบปืนใหญ่ซีซ่าของไทย การเสริมกำลังด้วยปืนใหญ่นี้ทำให้กัมพูชามีศักยภาพในการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จรวดหลายลำกล้อง กัมพูชาได้จัดซื้อระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ซึ่งเป็นระบบที่จีนพัฒนาและมีศักยภาพในการโจมตีพื้นที่ขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบจรวดขนาดเล็กที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีและป้องกันตนเอง ระบบเรดาร์และอากาศยานไร้คนขับ UAV กัมพูชาได้ติดตั้งระบบเรดาร์ที่ทันสมัยจากจีน รวมถึงโดรนลาดตระเวนเพื่อใช้ในการเฝ้าระวังชายแดนและปฏิบัติการทางยุทธวิธี ระบบ UAV ที่กัมพูชาใช้นั้นมีความสามารถในการบินระยะไกลและเก็บข้อมูลทางยุทธศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกอบรมและเพิ่มศักยภาพกำลังพล กัมพูชาได้ส่งทหารไปฝึกอบรมในประเทศจีนและรัสเซีย เพื่อเพิ่มทักษะในการปฏิบัติการทางทหารและพัฒนาศักยภาพของหน่วยรบพิเศษ นอกจากนี้ยังมีการฝึกซ้อมรบเป็นระยะ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น ผลกระทบทางการเมืองและเศรษฐกิจ ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชานอกจากจะส่งผลต่อความมั่นคงแล้ว ยังอาจมีผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากพื้นที่ชายแดนเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีการค้าขายข้ามพรมแดนเป็นจำนวนมาก หากเกิดความรุนแรงเพิ่มขึ้น อาจส่งผลให้การค้าระหว่างสองประเทศลดลง รวมถึงอาจกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งรายได้สำคัญของทั้งสองประเทศ แนวทางแก้ไขและท่าทีของนานาชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามจนเกิดเป็นสงครามเต็มรูปแบบ จำเป็นต้องมีการเจรจาระหว่างสองประเทศ รวมถึงการเข้ามามีบทบาทขององค์กรระหว่างประเทศ เช่นอาเซียนหรือสหประชาชาติ ในการเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท บทบาทของอาเซียน อาเซียนมีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการรักษาสันติภาพ และความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก โดยอาจใช้กลไกทางการทูต เช่นการประชุมสุดยอดอาเซียน หรือการใช้คณะกรรมาธิการพิเศษเข้ามาไกล่เกลี่ยปัญหา อย่างไรก็ตาม อาเซียนยังคงมีข้อจำกัดในการบังคับใช้มาตรการลงโทษหรือบีบบังคับให้ประเทศสมาชิกปฏิบัติตามข้อตกลง บทบาทของสหประชาชาติ สหประชาชาติมีอำนาจมากกว่าอาเซียนในแง่ของการกำหนดมาตรการคว่ำบาตรหรือส่งหน่วยรักษาสันติภาพเข้าไปในพื้นที่ขัดแย้ง หากสถานการณ์รุนแรงขึ้น คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอาจเข้ามาพิจารณามาตรการเพื่อป้องกันการลุกลามของความขัดแย้ง ซึ่งอาจรวมถึงการส่งคณะสังเกตการณ์เพื่อประเมินสถานการณ์อย่างเป็นกลาง แนวทางระยะยาว ในระยะยาว ไทยและกัมพูชาควรพิจารณาการกำหนดเขตแดนให้ชัดเจน เพื่อลดความขัดแย้ง รวมถึงการดำเนินการตามสนธิสัญญาหรือข้อตกลงระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง เช่นการใช้คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา JBC ในการแก้ไขข้อพิพาท นอกจากนี้การสร้างกลไกความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง เช่นการค้าชายแดนที่ยั่งยืน หรือโครงการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกัน อาจช่วยลดแรงกดดันทางการเมือง และส่งเสริมสันติภาพในระยะยาว บทสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มของความตึงเครียดที่อาจทวีความรุนแรงขึ้น หากไม่มีการดำเนินมาตรการทางการทูตที่เหมาะสม การเสริมสร้างกำลังทหารของทั้งสองฝ่ายทำให้เกิดความเสี่ยงที่สูงขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่การปะทะที่รุนแรงในอนาคต การติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทั้งภาครัฐและประชาชน ความขัดแย้งไทยกัมพูชา จุดยืนของไทยต่อศาลโลก และผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ บริบทของความขัดแย้งและท่าทีของไทย ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา มีความตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในประเด็นเกี่ยวกับเขตแดนและสิทธิเหนือพื้นที่โบราณสถานสำคัญหลายแห่ง ที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์ และเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งรวมถึงปราสาทเขาพระวิหารปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย พื้นที่เหล่านี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ตั้งอยู่บนแนวชายแดนไทยกัมพูชา และมีความซับซ้อนทางกฎหมายและประวัติศาสตร์อันยาวนาน ทำให้กลายเป็นประเด็นพิพาทระหว่างสองประเทศมาโดยตลอด ประเด็นแห่งคดีปราสาทพระวิหาร ข้อพิพาททางกฎหมายระหว่างไทยและกัมพูชา 1. บ่อเกิดแห่งข้อพิพาท ปัญหาของแผนที่และเส้นเขตแดน ที่มาของข้อพิพาทและบริบททางประวัติศาสตร์ ข้อพิพาทเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารเป็นหนึ่งในกรณีพิพาทพรมแดนที่ยาวนานและซับซ้อนที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้นกำเนิดของข้อพิพาทนี้ย้อนกลับไปถึงสมัยที่ดินแดนแถบนี้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของจักรวรรดิฝรั่งเศส ซึ่งปกครองอินโดจีน ขณะที่สยามยังเป็นเอกราชแต่ต้องเผชิญกับแรงกดดันทางการเมือง และการทูตจากชาติตะวันตก การกำหนดเขตแดนไทยกัมพูชาได้รับอิทธิพลอย่างมากจากสนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศสหลายฉบับ โดยเฉพาะสนธิสัญญาปีพุทธศักราช 2447 และพุทธศักราช 2450 ซึ่งตกลงให้มีการสำรวจและปักปันเขตแดนระหว่างสยามและกัมพูชาที่ขณะนั้นอยู่ภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศส ปัญหาของแผนที่และเส้นเขตแดน หลักสำคัญของการปักปันเขตแดนที่ตกลงกันในปีพุทธศักราช 2447 คือการใช้สันปันน้ำเป็นแนวแบ่งเขต อย่างไรก็ตามปัญหาเกิดขึ้นเมื่อคณะกรรมการผสมสยามฝรั่งเศส ได้จัดทำแผนที่แสดงเส้นพรมแดน โดยแผนที่ชุดที่เป็นที่รู้จักกันในนาม แผนที่ภาคผนวกหนึ่ง ซึ่งฝรั่งเศสจัดทำขึ้น กลับแสดงให้เห็นว่าปราสาทพระวิหารอยู่ทางทิศใต้ของเส้นแบ่งพรมแดน ซึ่งหมายความว่าอยู่ในดินแดนของกัมพูชา ทั้งที่ในความเป็นจริงปราสาทตั้งอยู่ทางทิศเหนือของสันปันน้ำ ซึ่งควรเป็นของไทยตามหลักปักปันเขตแดนที่ตกลงกัน ประเด็นความขัดแย้งเกี่ยวกับแผนที่ ประเด็นความขัดแย้งเกี่ยวกับแผนที่ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชา เกี่ยวกับปราสาทพระวิหารนั้น มีจุดสำคัญที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดในแง่ของที่มาของแผนที่ ความถูกต้องของข้อมูลและกระบวนการที่นำไปสู่ข้อพิพาททางกฎหมาย โดยสามารถขยายรายละเอียด ในแต่ละประเด็นได้ดังนี้ 1. แผนที่ดังกล่าวจัดทำโดยฝรั่งเศส และไม่ได้มีการให้ฝ่ายสยามตรวจสอบหรือให้ความเห็นก่อนนำไปเผยแพร่ แผนที่ที่เป็นประเด็นขัดแย้งในกรณีปราสาทพระวิหารถูกจัดทำขึ้นในช่วงที่ฝรั่งเศส เป็นเจ้าอาณานิคมของกัมพูชา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนฝรั่งเศส แผนที่ฉบับนี้เป็นผลมาจากคณะกรรมการปักปันเขตแดนที่จัดตั้งขึ้น หลังจากสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศส พุทธศักราช 2447 และพุทธศักราช 2450 ตามสนธิสัญญาคศ 1904 หลักเกณฑ์ในการกำหนดพรมแดนไทยกัมพูชา คือแนวสันปันน้ำ ซึ่งหมายถึงเส้นแบ่งที่น้ำไหลไปคนละฝั่งของภูเขา อย่างไรก็ตามในช่วงที่มีการจัดทำแผนที่ฝรั่งเศสเป็นผู้ดำเนินการจัดทำแต่เพียงฝ่ายเดียว ฝรั่งเศสได้จัดทำแผนที่ที่เรียกว่าแผนที่ภาคผนวก ซึ่งตีพิมพ์และแจกจ่ายในช่วงคศ 1908 โดยแสดงให้เห็นว่าปราสาทพระวิหารอยู่ในอาณาเขตของกัมพูชา ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว หากอ้างอิงตามแนวสันปันน้ำ ปราสาทพระวิหารควรอยู่ในเขตแดนไทย ฝ่ายสยามไม่ได้มีโอกาสเข้าร่วมในการตรวจสอบแผนที่นี้ หรือให้ความเห็นก่อนที่ฝรั่งเศส จะนำไปเผยแพร่ ซึ่งส่งผลให้แผนที่ดังกล่าวเป็นหลักฐานที่ฝ่ายกัมพูชานำมาใช้ในภายหลัง เพื่ออ้างสิทธิ์เหนือปราสาทพระวิหาร 2. รัฐบาลสยามไม่ได้มีการรับรองแผนที่อย่างเป็นทางการ แต่ไม่ได้มีการคัดค้านอย่างจริงจังเป็นเวลาหลายปี หลังจากที่ฝรั่งเศสแจกจ่ายแผนที่ภาคผนวก ในช่วงปีพุทธศักราช 2451 ฝ่ายสยามได้รับสำเนาของแผนที่นี้ แต่ไม่มีการดำเนินการคัดค้านอย่างเป็นทางการในช่วงแรก การไม่คัดค้านแผนที่ในขณะนั้น กลายเป็นข้อเสียเปรียบทางกฎหมายในภายหลัง เนื่องจากกัมพูชาใช้เป็นหลักฐานสนับสนุนข้อเรียกร้องของตน ต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ โดยอ้างว่าไทยได้ยอมรับโดยปริยายว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาดังกล่าวสยามอยู่ภายใต้แรงกดดันทางการเมืองจากฝรั่งเศส ซึ่งมีอิทธิพลเหนืออินโดจีนทำให้ไทยไม่สามารถโต้แย้งเรื่องแผนที่ได้อย่างเต็มที่ อีกปัจจัยหนึ่งคือในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การปักปันเขตแดน ยังไม่ได้เป็นประเด็นที่ถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด และรัฐบาลไทยในขณะนั้นอาจไม่ได้ตระหนักถึงผลกระทบในระยะยาว ของการที่แผนที่ฉบับนี้ระบุว่าปราสาทพระวิหารอยู่ในดินแดนกัมพูชา 3. ข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์ไม่ตรงกับแผนที่ โดยแนวสันปันน้ำแสดงให้เห็นว่าปราสาทพระวิหารควรอยู่ในดินแดนไทย หนึ่งในข้อโต้แย้งหลักของฝ่ายไทยในข้อพิพาทนี้ คือข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์ขัดแย้งกับแผนที่ที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้น โดยสามารถสรุปได้ดังนี้ ตามหลักการปักปันพรมแดนที่กำหนดในสนธิสัญญาพุทธศักราช 2447 เขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชา ควรยึดตามแนวสันปันน้ำของเทือกเขาดงรัก ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ที่ได้รับการยอมรับในทางธรณีวิทยาและกฎหมายระหว่างประเทศ เมื่อนำแผนที่ภูมิประเทศจริงมาเปรียบเทียบกับแผนที่ภาคผนวก จะพบว่าเส้นเขตแดนที่ถูกกำหนดในแผนที่ของฝรั่งเศส ไม่ได้สอดคล้องกับแนวสันปันน้ำ หากใช้แนวสันปันน้ำเป็นเกณฑ์ปราสาทพระวิหาร ควรอยู่ในอาณาเขตของประเทศไทย เนื่องจากพื้นที่โดยรอบของปราสาทนั้นเป็นที่ลาดลงไปทางฝั่งไทย และทางระบายน้ำธรรมชาติของภูมิประเทศชี้ว่าเส้นแบ่งเขตแดนควรอยู่ต่ำกว่าตำแหน่งที่ฝรั่งเศสระบุในแผนที่ ผลกระทบของข้อพิพาทนี้ ปัจจัยทั้ง3ข้อนี้ทำให้เกิดข้อพิพาทอย่างต่อเนื่องระหว่างไทยและกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช 2496 และเริ่มเรียกร้องสิทธิ์เหนือปราสาทพระวิหารอย่างเป็นทางการ ข้อพิพาทดังกล่าวทวีความรุนแรงขึ้น จนในที่สุดกัมพูชายื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ ในปีพุทธศักราช 2502 โดยอ้างว่าแผนที่ภาคผนวก ซึ่งฝรั่งเศสจัดทำขึ้น ควรได้รับการยอมรับเป็นหลักฐานผูกพัน ไทยคัดค้านโดยอ้างหลักฐานด้านภูมิศาสตร์ และสนธิสัญญาพุทธศักราช 2447 แต่ศาล ICJ ตัดสินในปีพุทธศักราช 2505 ให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา โดยพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าไทยไม่เคยคัดค้านแผนที่ภาคผนวกอย่างเป็นทางการในช่วงเวลาที่ผ่านมา คำตัดสินของ ICJ ในปีพุทธศักราช 2505 กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของข้อพิพาทไทยกัมพูชา และนำไปสู่ความขัดแย้งด้านพรมแดนในเวลาต่อมา ข้อพิพาทเกี่ยวกับแผนที่เป็นรากฐานสำคัญของกรณีปราสาทพระวิหาร และเป็นตัวอย่างของความซับซ้อนของปัญหาพรมแดนที่เกิดจากการจัดทำแผนที่โดยเจ้าอาณานิคม โดยปราศจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในกรณีนี้ฝรั่งเศสเป็นผู้กำหนดพรมแดน โดยไม่มีการหารือกับไทยอย่างเป็นธรรม แม้ว่าไทยจะมีข้อโต้แย้งทางภูมิศาสตร์ที่หนักแน่น แต่การไม่คัดค้านแผนที่ในช่วงแรกทำให้ไทยเสียเปรียบทางกฎหมายในภายหลัง จนในที่สุด ICJ ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา ซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็นที่ยังคงส่งผลต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาจนถึงปัจจุบัน ความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ออนไลน์ในโซเชียลเกี่ยวกับคดีปราสาทพระวิหาร ประเด็นข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาเกี่ยวกับปราสาทพระวิหาร เป็นหัวข้อที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของรัฐบาลทั้งสองประเทศ การพิจารณาคดีของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ หรือความตึงเครียดตามแนวชายแดน 1. การแบ่งขั้วความคิดเห็นในสังคมออนไลน์ ความคิดเห็นบนโซเชียลเกี่ยวกับคดีปราสาทพระวิหาร มักแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักได้แก่ กลุ่มที่สนับสนุนการยอมรับคำตัดสินของศาลโลก ผู้ใช้โซเชียลบางส่วนเห็นว่า ไทยควรเคารพคำตัดสินของ ICJ ในปีพุทธศักราช 2505 ที่ให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา มีการมองว่าการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวระหว่างไทย กัมพูชา มีความสำคัญมากกว่าการต่อสู้ทางกฎหมาย หลายคนมองว่าการยอมรับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ จะช่วยลดความขัดแย้งระหว่างประเทศ กลุ่มที่ไม่ยอมรับคำตัดสินและต้องการให้ไทยเรียกร้องสิทธิกลับคืน มีผู้แสดงความคิดเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลจากการที่ไทยเสียเปรียบในการเจรจาทางการทูตและกฎหมาย บางกลุ่มมองว่าแผนที่ที่ใช้เป็นหลักฐานในการตัดสินไม่ถูกต้อง และรัฐบาลไทยในอดีตประมาทที่ไม่ได้คัดค้านทันที มีกระแสเรียกร้องให้รัฐบาลไทยยื่นเรื่องต่อ ICJ ใหม่ หรือหาทางฟ้องร้องต่อสหประชาชาติ 2. การขยายความขัดแย้งบนโซเชียลมีเดีย การใช้โซเชียลมีเดียทำให้เกิดการแพร่กระจายของข้อมูลที่รวดเร็ว โดยเฉพาะในช่วงที่มีข่าวเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางทหาร หรือการเมืองระหว่างสองประเทศ มีการสร้างแฮชแท็กเพื่อรณรงค์ เช่นคืนปราสาทพระวิหารให้ไทย ซึ่งสะท้อนถึงมุมมองที่แตกต่างกัน มีการปลุกกระแสชาตินิยมโดยอ้างถึงอดีต ประวัติศาสตร์ของอาณาจักรไทยและขอม เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนเข้ามาแสดงความเห็น 3. ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในโลกออนไลน์ บางครั้งการถกเถียงบนโซเชียลมีเดียทำให้เกิดการใช้ภาษาที่รุนแรงระหว่างชาวไทยและชาวกัมพูชา โดยเฉพาะในแพลตฟอร์มอย่าง Facebook และ Twitter มีกลุ่มผู้ใช้ที่พยายามสร้างความเข้าใจระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ โดยเน้นไปที่ประเด็นทางเศรษฐกิจและการพึ่งพาอาศัยกัน ในช่วงที่มีเหตุการณ์ตึงเครียดระหว่างประเทศ เช่นการปะทะทางทหารบริเวณชายแดน มักจะมีการเรียกร้องให้คนไทยแบนสินค้าหรือธุรกิจของกัมพูชา 4. บทบาทของรัฐบาลและนักวิชาการต่อความคิดเห็นในโซเชียล รัฐบาลไทยและกัมพูชาพยายามใช้โซเชียลมีเดียเพื่อควบคุมการแพร่กระจายของข้อมูลที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง นักวิชาการบางคนออกมาอธิบายข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคำตัดสินของศาลโลก และผลทางกฎหมาย เพื่อให้ประชาชนเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามโซเชียลมีเดียยังคงเป็นพื้นที่ที่มีการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดพลาดหรือบิดเบือน ซึ่งนำไปสู่การสร้างความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชน ความคิดเห็นออนไลน์เกี่ยวกับคดีปราสาทพระวิหาร สะท้อนให้เห็นถึงการแบ่งขั้วทางความคิดในสังคมไทยและกัมพูชา ทั้งในแง่ของกฎหมายประวัติศาสตร์และอารมณ์ของประชาชน โซเชียลมีเดียมีบทบาทสำคัญในการกระจายข้อมูลและกระตุ้นให้เกิดการถกเถียง ซึ่งบางครั้งนำไปสู่ความเข้าใจผิดและความตึงเครียดระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามการใช้สื่อออนไลน์ในการให้ความรู้ทางกฎหมาย และประวัติศาสตร์อย่างถูกต้อง อาจช่วยลดความขัดแย้งและสร้างความเข้าใจร่วมกันในระยะยาว